กองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม เป็นกองทุนที่จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนและใช้จ่ายเพื่อการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ภารกิจหลักของสำนักบริหารกองทุน คือ การสนับสนุนเงินกองทุนเพื่อการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม เช่น การจัดซื้อที่ดินเพื่อนำมาจัดสรรให้กับเกษตรกรผู้ไม่มีที่ดินทำกิน การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็น การเพิ่มศักยภาพพื้นที่และการผลิต รวมทั้งเป็นแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินสำหรับใช้เป็นทุนในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมเพื่อเพิ่มรายได้ จากภารกิจดังกล่าว สำนักบริหารกองทุนจึงได้มีการปรับตัวให้ทันต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง โดยเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บรายได้เข้าสู่กองทุนให้เพียงพอต่อการดำเนินงาน เพื่อรองรับรายจ่ายที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยยังคงเจตนารมณ์ในการสร้างประโยชน์สูงสุดให้แก่เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน มีความเป็นอยู่ที่ดี มีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีพ และอยู่ในพื้นที่ได้อย่างอยู่ได้ อยู่ดี มีความสุข ปัจจุบันกองทุนการปฏิรูปที่ดิน มีโปรแกรมเพื่อช่วยในการปฏิบัติงานและบริหารจัดการข้อมูล คือ โปรแกรม Visual Fox Pro 9 โดยโปรแกรมดังกล่าวยังคงมีปัญหาและมีข้อจำกัดในการดำเนินงาน คือไม่สามารถรองรับการดำเนินงานในรูปแบบเรียลไทม์ได้ ส่งผลให้ข้อมูลมีความคลาดเคลื่อนและไม่เป็นปัจจุบัน ไม่สามารถนำข้อมูลมาใช้ในการตัดสินใจหรือแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที กองทุนการปฏิรูปที่ดินจึงได้เริ่มมีการพัฒนาโปรแกรมระบบสินเชื่อในรูปแบบเรียลไทม์รองรับการให้บริการสินเชื่อเงินกองทุนแก่เกษตรกรรายเดิมและเกษตรกรรายใหม่ที่มีจำนวนเพิ่มขึ้น โดยการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการฐานข้อมูลให้มีความถูกต้องแม่นยำ ลดความซ้ำซ้อนของข้อมูล ลดระยะเวลาและค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ มีระบบการตรวจสอบและการควบคุมการปฏิบัติงานของสปก.ส่วนกลางและส่วนภูมิภาค และในอนาคตกองทุนการปฏิรูปที่ดินจะพัฒนาต่อยอดการให้บริการในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้เกษตรกรได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้น ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาติดต่อที่สปก.จังหวัด โดยจะดำเนินการให้บริการทางธุรกรรมในรูปแบบแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ เช่น การยื่นคำขอกู้เงิน การยื่นคำร้องขอรับการช่วยเหลือด้านหนี้สิน การแจ้งเตือนยอดเงินคงเหลือที่ต้องชำระ การจัดส่งใบแจ้งหนี้ การให้บริการชำระเงินผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิส หรือผ่านระบบ QR Code การจัดส่งข้อมูลข่าวสาร เป็นต้น กองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม มุ่งมั่นพัฒนาสู่การเป็นทุนหมุนเวียนชั้นนำ สนับสนุนงานการปฏิรูปที่ดิน สร้างความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ให้แก่เกษตรกร และสถาบันเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน